Fishing Style Gu-indy
สวัสดีครับผม Fishing Style Gu-indy ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ไหน
วันนี้มาอยู่กันที่ลุ่มน้ำบางซื่อ
<laughs>
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
นั่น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 ออกไปแล้วนั่นนั่นเข้ามาแล้วนั่นน่ะ ขวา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 นั่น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 เห็นมั้ยน่ะ นั่นนั่นเข้ามาซ้ายแล้วมาซ้ายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นน่ะตรงกลางตรงกลางตรงกลางตรงออกขวาออกขวาแล้วออกขวาแล้ว ออกขวาเข้ามากลางแล้วเข้ามากลางแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามากลางเห็นไหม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  ออกขวาไปแล้ว <laughs> เฮ้ยไซส์สวยอยู่ตัวนี้น่าจะมี3 โลได้นั่นน่ะตรงกลางเห็นไหมน่ะ ไปแล้วครับ <laughs> พี่ไม่ยิงพี่ต้องยิงตัดหน้าไปเลย <laughs> วิ่งไปนู่นแล้วฮะกลับลากไปนู่นแล้วครับ กลับลากไปนู่นแล้ว
ตามไปดูตามไปดูครับ ตามไปดูปลาครับ ตามไปดู
เดี๋ยวเราไปดูกันนู่นเลยเดี๋ยวฮะ เชือกไม่รู้อยู่ไหนวะ
อันไหนก็ได้เอาเลย
ไม่ไปหาของ ฮะ เข้าหลังเต็มๆฮะ เฮ้ยจะหลุดจะฉีกกันนั่นน่ะ จะฉีกกันน่ะ คือโดนสีข้างกันน่ะ นี่ <laughs> มัน เดี๋ยวมันจะขาดนั่นน่ะ เรียบร้อยครับ แต้มแรกครับเรียบร้อยฮะ
เปิดดูด้วย
มาแล้วแต้มแรกฮะไอหนุ่มเสื้อแดงฮะ มาดูกัน เข้านิดเดียวครับเข้าหลังนิดเดียวเอง
ที่เอาอะไรปูนมาเลยมันสกปรกอ่ะ
มีภาพอ่ะ
ยอดวันนี้ ร้อนได้ใจ
วันนี้ร้อนมากครับ เนี่ยเราก็จะยืนไว้อะไรให้ปลาที่เรายิงไปได้1 นาที เป็นไงฮะนี่น้ำแรง ผมพาเดินไป ผมพาเดินดู มันก็จะสั่นๆหน่อยนะฮะภาพเพราะว่ามันไม่มีไม้กันสั่น <laughs> นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ มาประตูน้ำ ตามโคนเสาก็มีปลานิลนะฮะตัว 3-4 นิ้ว ดู มืดๆเดี๋ยวเพิ่มแสงก่อน เห็นกันหรือยังเห็นกันหรือยังฮะ ไม่ขึ้น แสงเอาเลย โอเค
เก็บดีกว่า
ไหนลองไฟดิลองไฟนะ ลองไฟดินี่แล้วก็ซื้อแว่นตามาครับเพื่อยิงปลาโดยเฉพาะเลยฮะ น่าจะประมาณ 20,000 กว่าบาทนะฮะ
ลงคลิปไปเขาด่าวันนี้แม่งเหี้ย
ก็คนมันเหลือครับน้องๆ 20,000 กว่าฮะ
เหลืออะไร เหลือแว่น
นี่ปืนไลท์ก็เพิ่งไปโมมาลูกโตหมวกเต็มอ่ะโอ้โห
ยายา
เฮ้ย
โอ้ยตกใจหมดเลย
อุ้ยโอ้ เดี๋ยวพี่ไม่พี่ก๊อฟเขา
แม่งใช่เหรอ
ของคัน
ใช่ไหมใช่
อันนี้มันดูยากมากเลยฮะ
มันอยู่ใต้น้ำอ่ะ มันใช่มันน้ำมันมาลึกไง ก๊อฟมันอยู่ที่หรือเปล่า
ที่มันไหลออกมาเลย สองตัวสองตัว
โอ้ยเหี้ยไม่โดนค่ะ
โอ้โหสองตัวฮะสามตัวครับเมื่อกี้ โอ้ย
ไม่ใช่
เรายิงตัวเดียวกันไหมเนี่ยหรือคนละตัว
ฮะ
ยิงตัวเดียวกันหรือคนละตัว
ตัวเดียวกันตัวขึ้นฮุกใช่ป่ะ
เออ ที่ลอดท้องหมดเลยนี่
ผมยิงเลยหัวมัน ไม่เมื่อกี้ เราไม่น่ายิงตัวนั้นเลยตัวนี้ตัวฝั่งเนี้ยแม่ง
นิ่งๆเลย
นิ่งๆเลยอ่ะ
บอกแล้วให้ใส่แว่น
ไม่เห็นเลย
ฮะ แว่นแพงนี่กูตกน้ำ
20,000 กว่าแว่น นี่ปืนก็เพิ่งไปโมมานะ
โง่เลยอ่ะ
โอ้ยยิงไม่ถูก
สองตัวฮะ ท่านผู้ชมคิดว่าฮะคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ <laughs> ฝีมือนั้นนะนี่ไม่ได้เรื่องเลยต้อง ผมไม่อยากยังลงไปโชว์ฮะ
ถ่ายคลิปไปก่อน
2,000 years later.
ยิงยากมากเลย ใช้ความแม่นสูง อะไรไม่ให้พูดอะไรล่ะ มึงใจเย็นดิแก๊ป
วันนี้มาได้ธีมเสื้อแดงฮะ <coughs> ธีมเสื้อแดง
โอ้โห
ผิวปากก็มาอันนี้ปืนซื้อที่ไหนฮะนะครับ นะครับซื้อปืนที่ไหนมาฮะ ฮัลโหลครับ <laughs> ฮัลโหลครับ มีพวกพี่ๆเขาคอมเมนต์มาบอกว่าปืนซื้อที่ไหน ช่วยแนะนำหน่อย
ร้านลุงผู้ใหญ่
ร้านลุงผู้ใหญ่ที่ไหนฮะ
ว่าอะไรวะ ที่เราไปอ่ะ ว่าอะไรวะ อะไรวะ
วัดห้วยไม่ใช่เหรอ
วัดไรไม่ใช่วัดไร
วัดอะไร
วัดไผ่ฮะ
เออวัดไผ่ลงงัว
วัดไผ่โรงวัวเข้าไปลึกไหมฮะ
300 เมตร
เข้าไป300 เมตรชื่อร้านอะไรครับ
นะวะ ปืนลุงผู้ใหญ่สมใจ
ปืนลุงผู้ใหญ่สมใจนะฮะสนใจก็เข้าไปดูกันได้ที่วัดไผ่โรงวัวฮะ
Okay.
เข้าไปเจอเป็ดก่อนนะ
เข้าไปเจออะไรครับเป็ด
เจอเป็ด
อ๋อเป็ด ไอ้ของน้าไอซื้อที่ไหนฮะกระบอกนี้
ซื้อกันนะชัย
น้าชัย
สุพรรณ
สุพรรณ เขามีเพจไหมฮะน้าชัยดำน้ำยิงปลาฮะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ครับปลาขึ้นครับปลาขึ้นครับ ปลาขึ้นฮะ แต่ปลาตรงนี้ยังไม่ขึ้นเลยฮะ ยังทำอะไรกันเนี่ย ปลาไม่มี เอาดิแล้ว
เปิดคลิปหน่อย เปิดคลิปให้หน่อย
ไกลเนี่ย เนี่ยอยู่ไกลขวามือเนี่ย เห็นปะ จะเข้าตรงกลางอะ นู่น เอายิง โดนฮะโดนครับ
ไม่โดนเหรอ อะไรวะ อะไรวะเนี่ย
ลองลงไปดู
เอ้า
ลงยาก
โดนนี่หว่า
สักครู่นะฮะเอานะไอ้ก็โดนฮะ
ฮะ
ไอ้ก็โดน ตัวเดียวกันครับ ครับ ดีกว่าไม่โดน
ก็แม่นเหมือนกันนะเนี่ยถ้าผมก็แม่นเหมือนกันนะครับผมก็แม่นเหมือนกันครับ ไม่เรื่องนะครับ
ฮะ
ผมอ่ะ ผมเข้ากระโหลกเลยครับ เข้ากลางกระโหลก
นะฮะแล้วก็กระโดดฮะ ก็กระโดดฮะ ก็กระโดด
ไอ้กะโหลกแน่ ไอ้อยู่นี่ มาใกล้ๆนี่มายกไป
สรุปว่าของน้าไอซ์พันมานะครับ อ๋อ
ไอ้กลางตัว
อ๋อของน้าไอซ์กลางตัว ยกเลย สวยสวยครับ
ในเป่า
เอาไหนอะ
เป่านี้
บ้านคนด้วยใต้นี้ หลังจากคลิปที่แล้วมีงูเหลือมเลื้อยเข้าไปใต้บ้านเขาไม่รู้ว่า เจ้าของบ้าน <laughs> โดนเขมือบไปหรือยัง มาได้ครับแถวบางซื่อ ปลามาแล้วปลามาแล้ว
เฮ้ยพี่ไปดิ
เห็นลูกนี้
เฮ้ยเก็บ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวหลุด
เอาเสาแล้ว
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
พี่
พันเสาอยู่
มันเข้าโดยไม่ตั้งตัวครับปลาตัวนี้ น่าจะมีเกือบ15 โลฮะ
Okay. Yeah.
น่าจะมี15 โล จะมี15 โล อยู่ในเตาหม้อฮะไม่รู้จะออกหรือเปล่า
ค่อยๆล้างค่อยๆล้าง ค่อยๆม้วนเลย
ไม่ขึ้นเลย
อย่าปล่อยยัน
ฮะ
อย่าปล่อยยัน
ปล่อยยอนแล้วมันอยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นตัวเลย
ค่อยๆม้วนไป
มันจะขาดนะดิ
ไม่ค่อยๆ
เฮ้ยพี่ต้องมาช่วยผมดึงโอ้โห
นู่น
อยู่เสาไหน
อยู่เสาเนี้ยแหละเฮ้ยออกมาแล้วเนี่ยออกมานี่แล้วเนี่ย
ออกมานี่แล้วไอ้
ออกมาแล้วพี่ออกมาแล้ว ล้างมานี่เลยล้างมาเลยหมุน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 
เฮ้ยจะขาดแล้วเนี่ยเปื่อยแล้วเนี่ย
เข้าไปนู่นแล้วพี่อันนี้มาก่อน เข้าฝั่งนู้นแล้วเนอะ ก็ไปช่วยแม่ก่อนดิ
ผมไม่ใส่รองเท้าดิ
อืม สุดยอดครับ
อุ้ยพี่ ใช้6-7 โลได้แล้วเนี่ย
เมื่อกี้ผมบอกเขาไป15หุย มาแล้วฮะออกมานี่แล้วครับ ขาวโพลนฮะ
ซ้ำได้ซ้ำเลยนะ
โพลนเลยฮะ
เพราะผมว่าผมเปื่อยแล้วเนี่ยสายนี่เนี่ยมือผมเปื่อย
หมดแล้วพี่มันหมดแล้ว
พี่
วิ่งนะครับนี่ฮะ โอ้ย
หมาย ดึงให้ผมหน่อย ผมไม่ไหวแล้ว สายผมเนี่ยเลย จะขาดอ่ะ เสา400 ปอนด์อ่ะเอาเอ็นผมไม่ขาดนะครับ เสาอย่างใหญ่อะครับอย่างคมอะครับหอยพึบ เอาสายเอ็นผมไม่ขาดอะครับ
ผมบอกแล้วครับว่าเขาไปโมมาใหม่ฮะ โอ้โหดึงเลย2 เส้นอ่ะ นี่ฮะ แต้ม3ครับ แต้ม3ฮะ ดูนะครับ
โอ้ทะลุครับทะลุครับพี่น้องครับ
ไอ้หนุ่มเสื้อแดงคู่นี้ร้ายกาจเยี่ยงนักนะฮะ เป็นไงฮะ
เสาหอยบานครับ
หอย
เอาเอ็นผมไม่ขาดนะครับ เอ็นผมหนามากครับ
ยี่ห้ออะไรฮะ
ยี่ห้ออะไรอะ เอ็นผมแค่12 ปอนด์เองนะครับเนี่ย
52 ปอนด์
12ใช่เหรอ12 ปอนด์เอาปลาเหี้ยนี่อยู่นี่
ไม่ได้ตกบ่อนะ
ไฟนิ่งเลย
รอบนี้เป็นไง
รอบนี้ถ้าโดนตัวผมมีสิทธิ์ขาดนะ แต่ อาจจะไม่ขาดเพราะว่า เอ็นผมเหนียวมากครับ ดูเสาดิเสา300 ปอนด์เอาเอ็นผมไม่ขาดครับ
เสา400 ปอนด์อะ เอาเอ็นผมไม่ขาดอะครับ
300 ปอนด์นี่กี่โลวะ
300 ปอนด์ไม่รู้เว้ย
50 โล
ไม่รู้300 ปอนด์นี่กิโลครับ
อ้าว มาแล้ว น้ำอ่ะ นี่ยักษ์เลยเหี้ย7 โลอ่ะ ก๊อฟ นี่ไง ยังใหญ่เลย จะเอาเหยื่อเลยเหยื่อมาน้ำดำมืดเลย ใครใส่แกป่ะ
กันหมดกัน
ไหนตกใจเลยยินว่าเห็นนั่นน่ะ เลยไม่ต้องรอผมนะ ผมยิงแม่นอยู่แล้ว
ดอกนี้พลาดปะฮะ
ไม่มีผ้าให้พี่ก๊อฟเปิดก่อนเลยเดี๋ยวนี่ยิงตอนมันดำน้ำไปแล้ว เดี๋ยวต้องใส่เลย
เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ
เห็นดิ
ปลาเยอะจริงครับที่นี่ครับ
อะไรเยอะ
ปลาครับ
น้ำนะ น้ำมันสายนี่ เฮ้ย ไอ้ก๊อฟ ปลามาแปลกๆนี่ไม้ลั่นก็มา
เสียงกบร้องเหรอเมื่อกี้
ไม้มันลั่นก็บอกไม้มันลั่น ลั่นใส่ไม้อ่ะ
นี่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 
เฮ้ยพี่ก๊อฟแม่งเปรียวไม่เอา
โอ้
อย่ากินเลย ผมเลยนี่
นานาเห็นไหมครับ ปลามันเยอะจริงนะครับ
อะไร อะไรเยอะ น้ำเหรอ ไม่ต้องเยอะหรอกน้อยนี่ก็ยิงโดน
นั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปากเข้าครับปากเข้าครับปากเข้าครับ ปากเข้าไม่มีมีแต่ปากช่องครับ มันมาลึกฮะมันมาลึกมันมาลึก
ไม่ต้องรอผมนะ
อยู่ตรงนั้นแหละแต่มันอยู่ลึก
จะยิงตอนมันดำน้ำจะยิงตอนมันดำน้ำ
อะไรนะพี่ ยิงตามดำน้ำเลยเหรอ
ให้ก๊อฟยิงก่อนเลย ดำน้ำลงไปลึก3 เมตรเดี๋ยวนี่ซัดเลย
จัดไป ถ่ายไม่ทันครับเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน โอ้เสียดายมาก
ตามดิตามดิเป็นตากล้องอ่ะ ไปดิ
โอ้ ขึ้นลงลำบากมากครับ แป๊บนึงนะฮะ นะฮะ โดนอีกแล้วครับก๊อฟโดนอีกแล้วครับ ก๊อฟโดนอีกแล้วครับก๊อฟโดนอีกแล้วครับ ก๊อฟโดนอีกแล้วครับ
เดี๋ยวของตะลิง
เอา ไม่ไหลเลย เอา ของไม่โดนนะ ของไม่โดน อ๋อ โอ้โห แรงดีครับ สีแดงนี่มันแรงดีเหลือเกิน เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ แต้มสี่ครับแต้มสี่
ตรงไหนตรงข้างล่างข้างล่างมันหน่อยใช่ไหมพี่
กลางตัว
It's the motherfucking Eagle Double G.
แอบขนาดนี้ยังไม่มา หรือว่าต้องให้ผมดำลงไปยิงมัน
ถึงก็ดำเลยครับ
เป็นม้วนๆเลย
โดนนะครับก็โดนนะครับ โดนครับ โดนจนได้ครับ โดนจนได้ครับนี่ครับคนยิงครับ นะครับ ไปช่วยนะครับเอาปลาขึ้นก่อนครับผม
เอาดิมึงพูดดิ ใครชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป พูดหน่อยทำต่อ